ดังนั้นวันนี้เหมือนเดิม CPU i สาม เจ็ด สอง สิบสอง หนึ่งร้อย เอฟ เหมือนเดิม สี่ core แปด thread Turbo สี่จุดสาม การ์ดจอวันนี้อัปเกรดขึ้นมาแล้ว พี เอ็น วาย GeForce RTX สามศูนย์หกศูนย์ RAM สิบสอง กิก ดังนั้น สองหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ฮะนะครับ สองหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ฮะ มีของแถมด้วยนี่ เป็นเมาส์ Razer Razer DeathAdder Essential ตรงนี้นะครับ นี่ฮะ เกมแรกเลยแล้วกันครับ Hogwarts Legacy Full เอช ดี ดี แอล เอส เอส Balance ปรับ High หมดเลยนะ เปิด Ray นี่ฮะ เจ็ดสิบเอ็ด เฟรมนะครับ เจ็ดสิบแปดสิบ เฟรมครับ ค่อนข้างเอาเรื่องอยู่นะ เดี๋ยวเราได้ดูกันครับว่าสุดแล้วมันจะกินสเปคมากหรือน้อยหรือว่ายังไงฮะ กราฟิกตรงนี้เป็น Full เอช ดี on เอ็กซ์ ทู เหมือนเดิมปกติอยู่แล้ว ปรับ Very High อยู่คนเดียวครับ ร้อยเท่าไหร่ครับ ร้อยสี่สิบสาม เฟรม อยู่คนเดียว หนึ่งร้อยสามสิบโห อยู่คนเดียวก็จบแล้วหรือเปล่าฮะลำพังถ้าเล่นแค่คนเดียวนะ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายอะเนี่ยประมาณเนี้ยเจ็ดสิบแปดสิบ เฟรม สมมุติไฟอยู่อย่างเงี้ย สมมุติเปิดขึ้นมาเนี่ยเจ็ดสิบหก เฟรม แปดสิบ เฟรม เข้าเช็คก็ไม่ได้กระตุกอะไรฮะ ตรงนี้เห็นปะร้อยกว่าเฟรมนะครับ ต่อไปครับ Forza Horizon ห้า แม่ Ultra Full เอช ดี คือ อ่ะไปกันต่อ เท่าไหร่วะ Full เอช ดี ร้อยยี่สิบเอ็ด เฟรม Full เอช ดี โอ้ Full เอช ดี Ultra ร้อยสี่สิบ เฟรมว่ะ รู้สึกว่า โอเค ถ้าผมไปเล่นที่ ทู เค ทู เค เดี๋ยวร้อยเฟรม โอเคไหม แต่แรมยังกิน หกจุดสี่ เท่าเดิมเลยอะเออ หนึ่งร้อยสี่ เฟรม หนึ่งร้อยห้า เฟรม หนึ่งร้อยสี่ เฟรม หนึ่งร้อยสาม เฟรมตรงนี้นะครับ Diablo สี่ ครับผมท่านผู้ชมครับ ตัวเต็มนะโอม Full เอช ดี ครับ Quality นี่ Ultra Texture Ultra เปิด Ray Tracing ด้วยนะ ปรับสุดนี่หว่าทรงนี้อ๋อนี้ปิด ดี แอล Show ด้วยนะ อย่างนี้ไม่ต้องเปิดหรอกมั้งกูว่า <laughs> มันจะได้ขนาดเนี้ย เป็นกูกูก็ไม่เปิด โอเคไม่ผมไปผมผมไม่เปิดแล้ว ผมจบแล้ว ผมมองว่าไม่จำเป็นแค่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 นี้มันก็เยอะแล้วว่า ต่อไป Resident Evil สี่ Full เอช ดี ครับ Ray Tracing เป็น normal นะ แล้วก็ เอฟ เอส อาร์ เป็น Balance ครับ เคเคลียร์ Full เอช ดี ครับ เจ็ดสิบห้า เฟรม แรมกิน เจ็ดจุดสี่ เหมือนเดิม นี่ เจ็ดสิบ กว่าเฟรมนะครับ Full เอช ดี ประมาณนี้ หกสิบสาม หกสิบสี่ เฟรม Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด ครับ เป็น Full เอช ดี ครับ ปรับ Texture เป็น High ดี แอล เอส Balance High หมด Ray Trace Reflection เป็น On โอ้โห Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด เจ็ดสิบสี่ เฟรมเจ็ดไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดานะ นี่คือ Call of Duty Warzone สองจุดศูนย์ Full เอช ดี ครับ ปรับ Ultra เหมือนเดิม ดี แอล เอส Balance เหมือนเดิม ชิลหนึ่งร้อย เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยสามสิบ เฟรม ดังนั้นก็ลองก็ลองดู Last of Us Part หนึ่งเนี่ย Full เอช ดี เนี่ย เปิด ดี แอล เอส ที่ balance เนี่ยโห ultra ว่ะ นี่ Reflection Setting นี่ปรับสุดหมดต้องใช้ โอ้โห เป็นกูว่าจบไปเสือ เก้าสิบ เฟรม มันจบไหมอ่ะ มันก็มันก็โอเคไม่ใช่เหรอ แต่แค่ดูมันกินสเปคน่ากลัวไปเฉยๆ เห็นปะต่อไปครับ Spider-Man ครับ อีกเกมนึงที่กินหนักครับ Full เอช ดี ดี แอล เอส Balance Graphic Very High เอาผมเปิด Ray Tracing Very High ก่อนแล้วกัน นี่ปรับปรับแบบปรับหนักมากเลยนะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ นี่คือแบบสุดของมันแล้วอะ Valorant ครับ Full เอช ดี ปรับสุดครับ สามร้อยหกสิบ สามร้อยสี่สิบ เฟรม Valo Full เอช ดี ก็ประมาณ สามร้อย เฟรม ก็คงไม่ต้องสงสัยอะไรครับ สองหมื่นหนึ่งพัน เล่นได้อยู่แล้วอะเล่นได้อยู่แล้ว ต่อไป พับ จี ครับ ส่งท้ายกันวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ Full เอช ดี ทุกอย่าง Very low View View Distance กับ Texture ไป Ultra นี่ก็ปกติประมาณนี้ ร้อยแปดสิบ เฟรม หิวข้าวว่ะ <laughs> สองร้อย กว่าเฟรม สองร้อยสี่สิบโห เอาดีคุณเสือ สองร้อยสี่สิบแปด เฟรม แล้วไม่มีวี่แววว่าจะลดด้วยคุณเสือดูดิ CPU เป็น ไอ สาม สิบสอง หนึ่งร้อย เอฟ เหมือนเดิม สี่ core แปด thread Turbo สี่จุดสาม ตรงนี้ แรมเหมือนเดิม Kingston Fury ครับ สิบหก กิก bus สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ Motherboard ครับ เอ็ม เอส ไอ Pro เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม อี ดี ดี อาร์ โฟร์ ครับ นี่เมนบอร์ดเป็น เอช หกหนึ่งศูนย์ ครับ จาก เอ็ม เอส ไอ เหมือนเดิม แล้ววันนี้การ์ดจอ พี เอ็น วาย GeForce RTX สามศูนย์หกศูนย์ RAM สิบสอง กิก Storage วันนี้ Lexar สองร้อยห้าสิบหก กิก ก็สามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้นะครับ Read Speed สามพันห้าร้อย เมก ต่อไป Power Supply ครับ หกร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus bronze หกร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus bronze ครับ ตัวเคสจะเป็น Montech ตัว เอ็กซ์ สาม Glass ตรงนี้ เคสเป็น Montech เอ็กซ์ สาม Glass จ้ะผมให้ดู CPU Z ก่อนแล้วกัน เป็น Intel Core ไอ สาม สิบสอง หนึ่งร้อย เอฟ สี่ Core แปด Thread Cache สิบเจ็ด เมก Motherboard เป็น เอ็ม เอส ไอ Pro เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม อี ดี ดี อาร์ โฟร์ Memory ดี ดี อาร์ โฟร์ สิบหก กิก บัส สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ แรม Kingston ชิป Nanya ครับ กราฟิกครับ เป็น NVIDIA GeForce RTX สามศูนย์หกศูนย์จาก พี เอ็น วาย CUDA Core สามห้าแปดสี่ ครับ แรม จี ดี อาร์ หก แล้วก็ Sizing เป็น สิบสอง กิก bus width หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง bandwidth สามร้อยหกสิบ กิกะไบต์ per sec ดังนั้นก็ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ประกอบที่ iHAVECPU ได้นะครับ ยังไงก็นั่นแหละรู้มือกันอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นสเปคอะไร เดี๋ยวรอติดตามรับชมกันครับ วันนี้กลับแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม iHAVECPU ครับพรุ่งนี้เจอกันตอนบ่ายๆบ๊ายบาย สวัสดีครับ